สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้องวุ้นอยู่ในครัวค่ะ เป็นครัวอยู่บ้านเนาะค่ะ บ่แม่นอยู่กรุงเทพฯ ก็สิแปลกๆ ตาแหน่จักหน่อย มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่จ้า เมนูของแม่น้องวุ้น มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิปิ้งไส้กรอกจ้ะ ปิ้งไส้กรอกแล้วก็สิตำแจ่วปลาทูเนาะค่ะเนาะ แจ่วปลาทูเนาะค่ะ สิปิ้งไส้กรอกก็สิห่อใบตองเนาะจ้ะ มันจั่งสิหอมจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยจ้ะ ว่าแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เสียงฝนก็สิดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าฝนมันตกจ้า มาเบิ่งนำกันเลยจ้า ปิ้งไส้กรอกแม่น้องวุ้นสิห่อใบตองเด้อจ้ะ มันจั่งหอม นี่เฮาสิเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เทิงฝนตกเนาะ ห่อแบบนี้เลยจ้ะ ห่อหลายๆ ชั้นก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่ามัน นี่ วางไปนะคะเนาะ ห่อไส้กรอกแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอาปลาทูใส่นำเนาะค่ะเนาะ เสียงฝนตกเนาะค่ะ ฝนก็ตก นี่ค่ะ เฮาก็สิได้แบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ เตรียมไปย่างกันเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกแล้วก็ปลาทู ปลาทูเนาะค่ะ ที่สำหรับสิตำแจ่วปลาทู ตัวนี้แม่น้องวุ้นก็สิเสียบพริกหอมแดงกระเทียมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเสียบไปปิ้งพร้อมกันเลยจ้ะ หอมแดงจ้ะ พริกใส่ก่อนดีกว่า พริกแดงจ้ะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นเสียบเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็สิมีพริกหอมแดงกระเทียมเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มืดเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยจ้า ไปย่างกันเลยเนาะค่ะเนาะ เสียบเรียบร้อยแล้ว พริกหอมแดงกระเทียม ไปจ้า ไปย่างกันเลยจ้า ครัวอยู่บ้านแม่น้องวุ้นก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ครัวบ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะ เอาขึ้นย่างเลย เอาที่เราฟังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ จนกว่าปลาทูกับไส้กรอกกับบักพริกเฮาสุกเนาะจ้าเนาะ จ้า จ้า แม่น้องวุ้นก็ย่างเนาะค่ะ ย่างปลาทูปิ้งไส้กรอกกับบักพริกอยู่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ใกล้ได้แล้วค่ะ นี่ เป็นจั่งใดค่ะ ตาแซ่บบ่ นี่ ปิ้งปลาทูกับไส้กรอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบักพริกกับปลาทูสุกเฮาก็สิเอาไปตำก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับไส้กรอกเฮาก็สิย่างไว้นี่นั่นแหละจ้ะ รออีกจักหน้อยก่อนจ้ะ จ้า สำหรับปลาทูกับบักพริกเฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเอาปลาทูกับบักพริกออกไปตำก่อนจ้ะ แม่น้องวุ้นสิเอาปลาทูออกไปตำก่อนนะจ้าเนาะ เพราะว่าไส้กรอกมันยังบ่ทันสุก นี่จ้า บักพริกของเฮาสุกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาปลาทูก่อนนะคะเนาะ โอ้โห ร้อนมาก มันร้อน นี่ค่ะ ปลาทูกับไส้กรอกเฮา เดี๋ยวแม่น ปลาทูกับบักพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปตำกันเนาะค่ะเนาะ ส่วนไส้กรอกเฮาก็สิย่างไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไฟมันแฮงเนาะค่ะ เราต้องเอาอันนี้ขึ้นสูงๆ แบบนี้จ้ะ เราต้องเอาอันนี้รองแล้วก็เอาขึ้นสูงๆ เนาะค่ะ ถ้าไฟแฮงเดี๋ยวมันสิไหม้จ้า ไปเบิ่งกันตำปลาทูเลยจ้า จ้า แม่น้องวุ้นก็สิตำแจ่วปลาทูเลยเนาะค่ะเนาะ แกะเนื้อไว้แล้ว เดี๋ยวเอาพริกลงตำก่อนเลยจ้ะ ก็สิมืดๆ แน่เนาะค่ะเนาะ ตำบักพริกแล้ว แล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอาปลาทูลงเลยเด้อจ้ะ ที่เฮาแกะก้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาทูลงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลย ใส่ปลาแดกจ้า ผงชูรสจ้ะ แล้วก็อันนี้สิเป็นน้ำอุ่นนะจ๊ะ น้ำอุ่นนะคะนี่ บ่เฮ็ดเป็นน้ำนะจ๊ะ เฮ็ดเป็นแจ่วแห้ง ยั่วเลยจ้ะ ยั่ว ยั่วเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่หน้าตา ชิมเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากวดใส่ถ้วยกันเลยนะจ้าเนาะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากวดใส่ถ้วยกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ่วแห้งป่นแห้งเนาะค่ะ ป่นปลาทูป่นแห้งจ้ะ บ่ใส่น้ำหลาย ใส่น้ำพอเอาจุจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไส้กรอกกันเลยจ้า นี่จ้า ก็ได้แล้วแจ่วปลาทูของเฮาเนาะ แม่น้องวุ้นก็เฮ็ดสองตัวแล้วจ้า อีกสองตัวก็จ่งไว้ถ้ากินเนาะค่ะ เฮ็ดหลายเดี๋ยวมันสิกินบ่หมด ผักของเฮาก็มีบักแข้งมาจากบ้านสวนของเฮาแล้วจ้า กินนำก็บ่ทัน บักแข้งดกคัก เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไส้กรอกเลยจ้า ไส้กรอกสุกไปพอ ไส้กรอกแม่น้องวุ้นก็ปิ้งไว้แล้วเนาะค่ะ เลยให้พ่อน้องวุ้นเพิ่นมาเฝ้าถ่า ย้านมันไหม้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนมันสุกกันเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า ไส้กรอกของเฮาก็น่าสิได้แล้วเนาะค่ะเนาะ นาน ได้แล้วค่ะ นะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นก็สิไปแกะใส่จานให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับปิ้งไส้กรอกของเฮา ครัวบ้านนอกก็สิเป็นแบบนี้เลยค่ะเด้อ อย่าว่าครัวสกปรกเด้อจ้า มันก็สิบ้านๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นฟืน เพราะว่าใส่ฟืนเนาะค่ะ มันก็เลยดำแหน่จักหน่อย บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มันบ่คืออยู่ในเมือง ก็ตามนี่ล่ะค่ะ ครัวก็สิฮกๆแหน่จักหน่อย มีฟืนมีหยังแบบนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวไปแกะใส่ถ้วยกันเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่จานกันเลยจ้า สำหรับปิ้งไส้กรอกของเฮาจ้า แม่น้องวุ้นก็สิมาแกะไส้กรอกของเฮาให้เบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ ปิ้งไส้กรอกของแม่น้องวุ้น เรียบร้อยจ้า โอ้ย เรียบร้อยแล้วจ้า ปิ้งไส้กรอกของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือเมนูของเฮามื้อนี้ก็มีปิ้งไส้กรอก ปิ้งปลาทู แล้วก็แจ่วปลาทูที่เด็ดเลยจ้ามื้อนี้ ผักเฮาก็สิมีบักแข้งจ้ะ ไปค่ะ ไปกินนำกัน ค่ะ เมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกเมนูแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปกินนำกันเลยจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า แม่น้องวุ้นลาไปก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า